ลาร์ ซึ่งจำนวนนี้เป็นจำนวนที่เยอะมากๆ แต่เราต้องการได้ระบบ ไอ ที System Back Office System รวมถึงระบบ พี แอล เอส ที่สุดยอด เพื่อให้พวกเรานะครับ ได้ขยายธุรกิจให้มากขึ้น ให้ใหญ่ขึ้น รองรับการเติบโตของ Success More ครับ Back Office ใหม่หน้าตาที่ยังไม่แล้วเสร็จจะประมาณนี้ครับ พวกเรานะครับสามารถล็อกอินใส่ password เข้าไปนะครับที่ Back Office ใหม่นี้ได้ แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้
แต่ก่อนเราไม่มีไอคอนต่างๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้สมัครสมาชิกสั่งซื้อสินค้า ตารางกิจกรรมแจ้งยอด บี เอ็ม ซี นะหรือระบบ Auto Ship หรือ โอน E-com หรือรายงาน หน้าตา Back Office ใหม่ที่พวกเราจะได้ใช้ประมาณเดือนกรกฎาคม หรืออย่างช้าเดือนสิงหาคม เราจะได้ใช้ Back Office ใหม่นี้ครับ
โอ
และ Back Office ใหม่นี้นะครับ
้
พวกเรานะครับสามารถที่จะดูยอดแนะนำสมาชิกใหม่ ความคืบหน้าของเรา สมมติว่าเราจะขึ้นตำแหน่งบรอนซ์ขาดยอด พี วี ซ้าย พี วี ขวากี่ พี วี มันก็จะโชว์ให้เราเห็น เราจะต้องกำหนดคุณสมบัติอะไรจะต้องสปอนเซอร์อีกกี่คนเพื่อจะเป็น Gold เพื่อจะมียอดธุรกิจซ้ายขวาเพื่อทำให้เราเป็น Gold เราก็สามารถดูได้ รวมถึงสามารถดูคะแนนท่องเที่ยวนะครับ ได้ และยอดธุรกิจที่เข้ามา ย้ำนะครับว่ายอดธุรกิจที่เข้ามา เมื่อเรามีdownline ซื้อสินค้าได้ยอด พี วี เข้ามาเมื่อไหร่ปั๊บ จะคำนวณคอมมิชชั่นให้เราแบบ real time เลยครับ
โอ้
อัตโนมัติ automatic ดังนั้นยอดที่เราจะได้ รวมถึงคอมมิชชั่นที่เราจะได้ ที่เราต้องรู้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือรายได้แบบ เอฟ โอ บี หรือ First Order Bonus รวมถึงรายได้ Cycle Bonus จะมาแบบ Real Time ครับ
โอ
ส่วนรายได้
้
Matching Star Maker ต้องรอให้ครบเดือนก่อน เพื่อดูว่าเราเป็นตำแหน่งอะไร เราจะรับ Matching กี่ชั้น นี่คือสิ่งที่จะทำให้พวกเราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น เราสามารถรู้ว่ามียอดเข้ามาเท่าไหร่ มีคอมมิชชั่นเข้ามาเท่าไหร่นะครับ แบบ real time นั่นก็คือ เอฟ โอ บี กับ Cycle Bonus ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ก้อนใหญ่ที่สุด ถัดไปนะครับ เรายังสามารถดูข้อมูลต่างๆ เราสามารถเปลี่ยน password อะไรต่างๆ และที่สุดยอดใน Back Office นี้ก็คือ เราสามารถที่จะส่งลิงก์ในการสปอนเซอร์ให้กับผู้มุ่งหวัง ผู้มุ่งหวังของเราเมื่อเราส่งไปทางออนไลน์ เขาสามารถคลิกแล้วก็สมัคร เมื่อไหร่ที่เขาสมัคร ยอดธุรกิจนั้นจะเข้ามาในองค์กรของเราเลย ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งว่า เมื่อเขาสมัครจะอยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวาของเรา วันดีคืนดีใครสมัครมาออนไลน์อยู่ในองค์กรของเราเรียบร้อย เราได้ พี วี เรียบร้อย นี่คือ Back Office ใหม่ ที่จะทำให้พวกเราขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น รวมถึงจะเชื่อมต่อกับ sales page ที่ทำให้เราสามารถแชร์ลิงก์ไปให้ใครที่มีโอกาสมาเป็นผู้บริโภคสินค้าของเรา เมื่อเราส่งข้อมูลไป เขาโอนเงินให้บริษัท บริษัทส่งสินค้าไป เราจะได้ส่วนต่างราคา กำไรแบบราคากลางกับราคาพิเศษ นั่นก็คือกำไรขายปลีก และ พี วี ก็จะอยู่ใน บี เอ็ม ซี ของเรา แล้วพวกเราค่อยไปแจงยอดอีกทีหนึ่ง Back Office แบบนี้ดีไหมครับ
ดี
นี่คือสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นเพื่อรองรับการเติบโตของ
อ๋อ
Success More
ฮู้
และหน้าตาที่พวกเราคุ้นชินมา สิบเอ็ด ปีก็จะเปลี่ยนหน้าตาใหม่ ว่าแต่ก่อนเราดู downline ของเรานะครับในผังต้นไม้ Binary เราจะดูได้แค่ สี่ เลเวล ต่อไปเราจะดูได้ ห้า เลเวลครับ คือดูได้
ว้าว
ห้า ชั้น ก็สะดวกสบายขึ้น นี่คือหน้าตา Back Office ที่พวกเราจะได้ใช้เร็วๆนี้ครับ
อ๋อ
Success More ของเรา
คักเลย
เราวางรากฐานการเติบโต ด้วยการสร้างแบรนด์บริษัทที่แข็งแรง ระบบสนับสนุนที่ดีอย่างต่อเนื่อง และวันนี้รากฐานที่แข็งแกร่งของ Success More นั่นก็คือ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีคุณค่าที่จะไปดูแลผู้บริโภคขนาดใหญ่ ปัจจุบันเรามีสินค้ามากกว่า แปดสิบ รายการ และในวันนี้เราจะเปิดตัวอีก สอง รายการ นั่นก็คือ Triple P กับ Choice to Go เดี๋ยวจะดีอย่างไร เดี๋ยวผมจะบรรยายต่อจากนี้ครับ สองรายการนี้วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย เดี๋ยวดูว่าดีอย่างไรและเดี๋ยว ต้องรีบๆจับจองเป็นเจ้าของโดยด่วนครับ วันนี้ รากฐานของ Success More ที่ทำให้เราเติบโตมาจนถึงปัจจุบันนี้ เราจะเติมความแข็งแกร่งในเรื่องของที่ปรึกษาที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ที่จะมาช่วยทำให้พวกเราสามารถขยายผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น เพื่อทำให้แบรนด์ของเราแข็งแกร่งขึ้น Success More จึงมีการตั้ง Wellness Advisory Board ขึ้น ซึ่ง Wellness Advisory Board ของเรานั้นก็ประกอบด้วยนะครับ บุคลากร ที่มีศักยภาพทางด้านสาธารณสุข วันนี้เราตั้งที่ปรึกษา Advisory Board ทั้งหมดอีก หก ท่านรวมผมด้วยก็เป็น เจ็ด ท่านด้วยกัน ท่านแรกนะครับ นั่นก็คือทันตแพทย์ ปัณภักดิ์ รพัฒปกรณ์นะครับ ท่านที่สองนะครับ ก็คือนักเทคนิคการแพทย์ ถาวรก้องเกียรติกำจร ท่านที่สามนะครับ คุณนรัชพันธ์ธีรศักดิ์ ท่านที่สี่เป็นเภสัชกรหญิงนะครับ กัญญนันท์สุขจิต ท่านที่ห้าเป็นพยาบาลมีความเชี่ยวชาญทางด้านดมยาสลบนะครับ ดูแลคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลรัฐ ปัจจุบันลาออกมาอยู่กับ Success More แบบ Full Time ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านแรกก็คือคุณพันนีจิรดิต ท่านที่สองนะครับ คือคุณขวัญทิพย์วิเชียรนะครับ บัดนี้ Wellness Advisory Board ของเรานะครับ อยู่ด้านล่างเวที ขอให้พวกเราทุกคนปรบมือให้กับ Wellness Advisory Board ของ Success More ด้วยครับ เชิญทุกท่านเลยครับมีอยู่หนึ่งท่านที่ไม่ได้เดินทางมาในวันนี้ นั่นก็คือเภสัชกรหญิงนะครับ กัญญานันท์สุขจิตครับ นี่คือโฉมหน้าของ Advisory Board ของเรา ขอให้พวกเราปรบ